ทีนั้นยิงเข้าคนเดียว
อ่าที่เดียวพี่
อันนี้พี่ฝันนะ
โอ้ หาเบิ้งครับมือนี้ครับ
กำลังตั้งใจฟัง
ดูมูลดินด้านหน้านะครับหมูเทจะยิงใส่ตรงนั้นนะครับ อันนี้เป็นลูกซ้อมนะครับ
แมนครับ
ลูกซ้อมครับไม่อันตรายครับ
บอกเลยว่าหาย
เป้าพี่
หายใจเหนื่อย โอ้ปืนกลเขาตึงเครียด
เอา
บรรจุบรรจุครับพี่ เรียบร้อยนะครับ
ดึงเวลาเวลายิงดึงดึงลำกล้องเข้ามานะ
ผม
พร้อมยิงเลย
แปลกแปลกมากนี่ ว่าแล้ว
เออสุดยอดฮะบรรจุไหมครับ
บรรจุไหม
บรรจุไหมครับ
สไลด์เข้าแรง
ไม่ใช่ คนหยันเมียครับเบิ่งก่อนคนหยันเมียนะ
ดึงเข้ามานะ
เออ
ๆพอแล้วยิงเลย
ลูกสีด้านนี่คนหยันเมีย โอ้ไปแล้ว อืมเรียบร้อยครับเห็นไหมครับที่สมๆครับ